สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ จากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้แอดหวานมีใจความสำคัญของซีรีส์จีนยอดนิยมเรื่องหมาป่าจอมราชันนะคะ thewolf ตอนที่ ยี่สิบเก้า มาฝาก ใจความสำคัญของตอนนี้ก็คือองค์ชายสี่ชูโยเจิ้นนะคะ เมามากแล้วก็บุกเข้าไปในจวนของโป๊หวังนะคะ แล้วก็บอกให้โป๊หวังเนี่ยฆ่าเขาซะ เขาจะได้หลุดพ้นแล้วก็เป็นอิสระสักที แต่โป๊หวังนะคะออกหมาป่าของเราก็ไม่สนใจคำพูดของชูโยเจิ้นนะคะ แต่น้องชายก็ยังอาละวาดอยู่ไม่หยุดนะคะ จนกระทั่งสลบไปเองอืมนี้โป๊หวังก็เลยสั่งให้คนอ่ะเอาตัวขององค์ชายสี่เนี่ยไปนอนพักซะในจวนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตัวเองก็ไปยืนนะคะ ไปยืนซึมไปยืนแบบดูต้นไม้ที่หมาใจชิงปลูกไว้ในจวนนะคะ แล้วก็ตะโกนสั่งให้คนรับใช้เนี่ยมาจัดการนะ รื้อถอนพวกต้นไม้ดอกไม้เนี่ยทั้งหมดออกไปเลยนะคะ ต้นไหนที่หมาใจชิงปลูกไว้ในสวนนะให้เอาออกไปให้หมดเลยนะคะ ต่อมาก็ภาพก็ตัดมาที่หมาใจชิงนะคะ ที่ต้องการจะเรียนเรื่องกลยุทธ์ทางการทหารนะคะ แบบประมาณเรียนพิชัยสงครามอะไรอย่างนี้ ก็ขอให้จี้ชงอ่ะสอนหน่อย นี้จี้ชงก็เข้ามานะคะ พร้อมกับพวกคนรับใช้พวกสาวใช้ที่นำอาหารเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จี้ชงก็บอกกับหมาใจชิงว่าเนี่ยทานอาหารนะต้องกินมากๆแล้วก็กินให้หมด แล้วเขาอ่ะจะสอนสอนกลยุทธ์ทางการทหารให้กับหมาใจชิงนี้จี้ชงอ่ะก็ให้หมาใจชิงนะคะ เลือกอาหารนะคะว่าเอออยากอยากทานจานไหนอะไรอย่างนี้ หมาใจชิงก็เลยเลือกหมดเลยค่ะ เลือกหมดเลยนะคะ นี่พวกสาวรับใช้ทุกคนนะคะ ก็ต่างพากันอิจฉาหมาใจชิงเป็นอย่างมากที่จี้ชงนะคะ องค์ชายสุดหล่อเนี่ย เอาใจใส่ใจหมาใจชิงมากๆเลยนะคะ นี้พอจี้ชงอ่ะเห็นหมาใจชิงอ่ะแบบเลือกอาหารหมดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจกินอาหารมากอ่ะ ก็เลยนั่งลงข้างๆหมาใจชิงนะคะ ที่กำลังทานอาหารอยู่นะคะ ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็บอกให้หมาใจชิงอ่ะเออค่อยๆกินนะ แล้วก็ก็คือน่ารักอะค่ะ จี้ชงก็คอยแบบเช็ดปากนะคะ เช็ดปากอะไรที่เลอะน่ะก็เช็ดให้หมาใจชิงนะคะ จากนั้นจี้ชงก็มีข้อเสนอให้กับหมาใจชิงว่าหากหมาใจชิงอ่ะแต่งงานกับเขานะหมาใจชิงก็สามารถวางใจได้เลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขานะคะ เขาอ่ะจะเป็นคนที่จะไปแก้แค้นให้หมาใจชิงเองนะคะ แต่หมาใจชิงก็ปฏิเสธจี้ชงไปค่ะ แล้วก็จี้ชงก็มองหน้านะคะ มองหมาใจชิง แล้วก็พูดขึ้นว่า ถึงแม้ว่าหมาใจชิงจะปฏิเสธนะคะ ไม่แต่งงานกับเขาอ่ะ แต่เขาก็ยินดีและเต็มใจที่จะช่วยหมาใจชิงนะคะ แก้แค้นโป๊หวังนะคะ แก้แค้นในอ๋องหมาป่านั่นแหละอือหือ หลังจากนั้นนะคะ จี้ชงก็พาหม่าไจ่ชิงไปพบกับท่านกงกงนะคะ คือท่านกงกงซือนะคะ เพราะต้องการจะให้กงกงซือเล่าเรื่องราวขององค์หญิงผิงเซียนนะคะ แต่ปรากฏว่ากงกงซือไม่ยอมเล่าค่ะ ทั้งหม่าไจ่ชิงแล้วก็จี้ชงนะคะ จึงขู่บังคับให้กงกงอ่ะเล่านะคะ จนกงกงต้องยอมบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้องค์หญิงผิงเซียนจะมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ก็ปกปิดตนเองเป็นอย่างมาก เป็นความลับมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ นางมักจะแบบกังวลเรื่องแผลบนใบหน้าของนางนะคะ ก็เลยคุมหน้าอยู่ตลอดเวลานางกังวลมากนะคะ ไม่ยอมออกไปไหนเลย เก็บตัวเงียบนะคะ หม่าไจ่ชิงก็เลยต้องการที่จะพบกับเอ่อองค์หญิงผิงเซียนนะคะ เพราะว่าองค์หญิงผิงเซียนเนี่ยเป็นคนสำคัญที่ที่จะสามารถแบบถ่วงดุลอำนาจของของฮ่องเต้ได้อะนะคะ แล้วก็เอ่อนางมีผลต่อขวัญและกำลังใจของกองทัพตระกูลหม่านะคะ คือถ้าเพื่อนๆจำกันได้น่ะในใน episode หนึ่งกับสองเลยเนี่ยจะพูดถึงแบบว่าจะพูดถึงองค์หญิงผิงเซียนมากเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ก็คือกองทัพหม่ามีหน้าที่ในการคุ้มครององค์หญิงผิงเซียนนะคะ ที่องค์หญิงอ่ะเป็นองค์หญิงเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์การก่อกบฏของฉู่ขุยอ่ะ เพราะตอนฉู่ขุยชิงบัลลังก์อ่ะนะคะ คือถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะใน episode ที่หนึ่ง ทีนี้กงกงอ่ะก็ปฏิเสธนะคะ ไม่ยอมพาไม่ยอมพาไปพบกับองค์หญิงผิงเซียนนะคะ แต่ต่อมาหลังจากแยกย้ายกันไปแล้วอ่ะหม่าไจ่ชิงอะค่ะก็ไม่ยอมละความพยายามนะคะ ก็ลักลอบเข้าไปในสวนถังซินเพื่อที่จะไปพบกับองค์หญิงผิงเซียนนะคะ เพราะรู้ว่าองค์หญิงอ่ะพักอยู่ในบริเวณสวนนั้นนะคะ นี้องค์หญิงผิงเซียนน่ะก็ปิดหน้านะคะ ปิดหน้ายอมช่วยหม่าไจ่ชิงนะคะ โดยการไปกับหม่าไจ่ชิงเพื่อไปเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกองทัพหม่าที่ค่ายทหารนะคะ นี้พอหม่าไจ่ชิงอ่ะไปไปถึงแล้วนะคะ ก็ก็ใช้ป้ายอาญาสิทธิ์เนี่ยที่สามารถจะสั่งทหารในกองทัพได้เนี่ยให้ซ้อมการต่อสู้นะคะ ให้ซ้อมอย่างดุเดือดเลย เพราะว่า เพราะว่าหม่าไจ่ชิงอ่ะอารมณ์ขึ้นแล้วค่ะ มีความเกลียดชังนะคะ อยากจะไปกำจัดฉู่ขุยนะคะ เพื่อล้างแค้นเร็วๆ ทีนี้ภาพก็ตัดมาที่ฮ่องเต้แคว้นจิ้นนะคะ ก็คือฮ่องเต้ลู่อ่ะรู้เรื่องที่ที่หม่าไจ่ชิงพาองค์หญิงผิงเซียนไปที่กองทหารนะคะ ไปที่กองทัพ ก็รีบตามมาที่ค่ายทหารนะคะ แล้วก็สั่งให้ทหารทุกคนน่ะหยุดฝึกซ้อมก่อน หยุดฝึกซ้อม แล้วก็ขอให้องค์หญิงผิงเซียนน่ะเสด็จกลับนะคะ ไปที่วังหลวงก่อน หลังจากนั้นน่ะ หลังจากที่คนพาองค์หญิงผิงเซียนไปส่งแล้วนะคะฮ่องเต้แคว้นจิ้นเนี่ยฮ่องเต้ลู่เนี่ยก็ตำหนิหม่าไจ่ชิงว่าแบบ หม่าไจ่ชิงเนี่ยตอนนี้คือถูกความเกลียดนะคะแล้วก็ความแค้นเนี่ย ครอบงำทำให้แบบใจร้อนหูหนวกตาบอดนะคะยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นแบบเป็นแม่ทัพเป็นคนนำทัพเนี่ยหม่าไจ่ชิงก็โกรธมากเลยค่ะก็ตะโกนสั่งให้ทุกคนฝึกซ้อมกันต่อไปนะคะแบบห้ามหยุดเออคือไม่ฟังไม่ฟังนะคะ นางก็ตะโกนอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะแต่ว่าหมาหมาเจียจิ้นก็คือแม่ทัพหมาคนปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ทำตามที่หม่าไจ่ชิงสั่งนะคะก็คือก็ก็เห็นว่าหม่าไจ่ชิงผิดปกติทางด้านอารมณ์นะคะนี่จี้ชงมาถึงค่ะจี้ชงมาถึงเห็นหม่าไจ่ชิงแบบกำลังคลั่งแบบไม่มีเหตุผลอยู่นะคะก็เลยอุ้มหม่าไจ่ชิงอ่ะขึ้นบ่านะคะแบบแบกไปแล้วก็ไปโยนลงในอ่างน้ำเลยนะคะเพื่อให้สงบลง นี้เมื่อหม่าไจ่ชิงนะคะใจเย็นลงแล้วนะคะแล้วก็ฟังที่จี้ชงแบบอธิบายนะคะเข้าใจแล้วว่าตนเองอ่ะทำผิดไปแล้วนะคะที่แบบอารมณ์ขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีความเป็นผู้นำเลยนะคะจึงมอบตาบัญชาการทัพหม่านะคะคืนไปให้กับแม่ทัพหม่าคนปัจจุบันแต่ทีเนี้ย จี้ชงอ่ะแบบแบบมอบผ่านไปทางจี้ชงนะคะทีนี้จี้ชงกับหมาจิ้งอ่ะก็เลยแบบเออต่างก็พยายามช่วยกันนะคะให้กำลังใจหมาใจชิงแบบว่าให้ลืมให้ลืมให้พยายามทำใจลืมเรื่องความเกลียดชังไปนะคะให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะแล้ว หลังจากที่จี้ชงเห็นว่าเห็นว่าหมาใจชิงอ่ะโอเคคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วนะคะจี้ชงก็เลยเอาป้ายบัญชาการกองทัพหมามอบคืนให้กับหมาใจชิงนะคะก็คือประมาณว่าเนี่ยเจ้าแบบควรจะรักษามันไว้ให้ดีเพราะนี่เป็นสิ่งที่แบบตระกูลเจ้าพ่อเจ้าอะไรสืบต่อกันมาอะไรเงี้ยนะคะหมาใจชิงก็แบบกอดแบบกอดแนบอกไว้เลยค่ะกอดป้ายกอดป้ายบัญชาการทหารไว้แนบอกนะคะสำหรับ episode ที่ยี่สิบเก้านี้นะคะมีอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆน่ะตั้งข้อสังเกตไว้นะคะเพราะว่าองค์หญิงผิงเซียนน่ะไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ <laughs> จริงๆถ้าเราจำกันได้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ใน episode ที่หนึ่งนะคะองค์หญิงผิงเซียนหน้าตาแบบเดะๆเลยค่ะหน้าตาคือหมาใจชิงออกมาเดะๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนนี้ต้องต้องไม่ใช่ตัวจริงแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรแล้วทำไมคนนี้ถึงถึงแบบให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าองค์หญิงผิงเซียนนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ